ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ RP 4x4 นะครับ จะมาแนะนำนะครับ แร็คหลังคา นะครับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นแร็ครุ่น Camping World นะครับหรือรุ่น Cpw นะครับคำย่อ หลังจากขายไปประมาณ1 ปีนะครับ ฟังจากปัญหาจากลูกค้าผู้ใช้งานมานะครับ บางท่านก็อยาก จะได้แบบมีตะแกรงแต่ว่าอยากล้างหลังคาง่าย ๆนะครับ เวลาล้างหลังคาก็เอามือล้วงลำบากนะครับ แต่ถ้าไม่มีตะแกรงเวลาใส่ของก็ไม่ดีนะครับวางของลำบากนะครับ ก็เลยจัดให้2 in 1 นะครับ2ใน 1 นะครับ แบบถอดตะแกรงออกได้นะครับ ถอดก็ไม่ยากอ้าวพี่ช่างมาสาธิตให้ลูกค้าดูหน่อย นะครับ ถอดน็อตทั้งหมด 5 จุดนะครับ 1 2 3 4 5 กับตรงกลาง นะครับคลายน็อตออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ คลายน็อตออกอย่างนี้นะครับ เวลาจะล้างหลังคานะครับ บางท่านก็รักรถ นะครับ เข้าใจนะครับ อยากได้ตะแกรงด้วย แล้วก็อยากล้างหลังคาง่าย ๆด้วย นะครับ ก็เลยจัดให้นะครับเอาได้ยังลูกพี่ แล้วก็ถอดออกมา ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ง่าย ๆนะครับ เอามาตั้งตรงนี้นะครับ เก็บ แล้วก็เอามือล้วงล้างหลังคาง่าย ๆนะครับ ตัวนี้สีแดงๆที่เห็นอยู่นะครับ คือกาว 3M นะครับ ตัวนี้ไม่ให้ตะแกรง ตีกับเหล็กตัวนี้ให้เกิดเสียงนะครับ ตอนเอามาประกอบก็ประกอบคืนง่าย ๆ นะครับ ไม่ถึง1 นาทีเสร็จนะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ล้างหลังคาเสร็จก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ราคาค่าตัวก็ไม่แพงนะครับ ชุดหนึ่งก็สอบถามเข้ามา ในเพจ RP 4x4 นะครับ ทักแชทมาหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจ ใน คอมเมนต์โพสต์ที่ยิงโฆษณาไว้นะครับ หรือว่าโทรนะครับ 096-326-1416 นะครับ จะได้คำตอบที่รวดเร็วและชัดเจนนะครับผม หากมีข้อสงสัยนะครับ โทรมาสอบถามเลยก็ได้นะครับ รวดเร็วดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จบการรีวิวแร็คหลังคารุ่นถอดตะแกรงได้ครับผม สวัสดีครับ